สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ FREELANCING เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเล่นฟรีเลยนะครับ เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือนะ และถ้าทุกคนไปบอกว่ามาจากช่อง JOETHz นะครับ แจ้งที่ Discord ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแจก point ให้คนละ หนึ่งร้อย point นะครับ ใน Discord นะครับ อย่าลืมไปรับด้วยแล้วกันนะ และในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เซิร์ฟถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับ อย่าลืมมารับของขวัญฟรีตรงนี้ด้วยนะครับ กด N นะ เราจะได้รับ coin เพิ่ม หนึ่งร้อย coin นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง JOETHz เราจะได้รับอีก หนึ่งร้อย coin นั่นเองครับ และของที่เขาแจกนะครับ มันก็จะมีกาชาปองด้วยนะครับ นี่แหละ เป็นกาชาปองสุ่มรถนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มดูนะว่าจะได้รถจริงหรือเปล่านะครับ ได้โทริสโมเลยนะครับ เมื่อกี้ได้โทริสโมเลยนะครับ โคตรโชคดีนะครับ และสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับที่ได้มาแล้ว สองร้อย coin นะครับ สามารถที่จะเข้าไปที่ donate ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ นี่เลยหนึ่ง coin ได้ห้าร้อยเลยนะครับ ถ้าเราจะเอา coin สองร้อย coin นะมาซื้อเงินห้าร้อยก็ได้นะครับ นี่เลย ได้เป็นแสนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ลองซื้อดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ผมแนะนำนะ ถ้าเรามีสองร้อย coin นะครับ แนะนำให้ซื้อรถ donate แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกรถได้นะครับ รถในเซิร์ฟนี้ไม่แพงเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ Infernus นะครับ ก็ซื้อได้เลยนะ สองร้อย coin เท่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็น Jester นะครับ ผมก็แนะนำให้เราซื้อ Infernus แล้วกันนะครับ ราคา สองร้อย coin พอดีนะครับ สองร้อย point สองร้อย coin อันเดียวกันหมดเลยนะครับ และถ้าเราได้รถมาแล้วนะครับ เราก็มาเสกตรงนี้ได้เลยนะ ง่ายๆนะครับ นี่เลยมันก็จะมีจุดเสกรถอยู่เสกแบบง่ายๆนะครับ กดตัว H เรียกรถนี่เลย อันนี้เป็นรถฟรีนะครับที่เปิดได้จากกาชาปองเมื่อกี้นะครับนี่เลย เริ่มเกมมีรถเท่ๆแบบนี้ขับแล้วนะครับนี่เซิร์ฟนี้แจกแหลกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และถ้าเราเล่นครบหนึ่ง Payday หรือ หนึ่ง ชั่วโมงเราจะได้รับบัตรออนไลน์มาด้วย หนึ่ง ใบนะครับ ถ้าเราเก็บครบ สิบ ใบ เราเอามาแลกกาชาปองฟรีตรงนี้ได้นะครับ รางวัลใหญ่มีรถแจกด้วยนะครับ และในเซิร์ฟนี้ก็จะมีกิจกรรม AirDrop ด้วยนะครับ จัดเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่ามีกิจกรรมขึ้นนะครับ มันก็จะแจ้งในเกมเลยนะครับ และจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด spoil นะครับ ว่ามันตกตรงไหนของเซิร์ฟมันเองครับ มันก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นมาใน minimap ของเรานะครับ เราก็มาแย่งกับเพื่อนได้จากตรงนี้นะครับ และมันก็จะตกตรงนี้ประจำนะครับ ตรงสนามบินที่เมืองซานเฟียโรนะครับ นี่อันนี้ก็ spoil ให้ทุกคนได้รู้เลยนะครับ และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นงานเก็บกระดูกผีนั่นเองครับ นี่สำหรับการเก็บกระดูกผีในเซิร์ฟนี้นะครับ เก็บง่ายและเป็นการปั๊มเวลได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าเราเก็บครั้งหนึ่งเราจะได้ เอ็กซ์ พี มาถึง ห้าสิบ เลยนะครับ ถ้าเป็นงานทั่วไปนี่เราได้ เอ็กซ์ พี แค่ สิบห้า เท่านั้นนะครับ นี่เลยเดี๋ยวมาดูกัน นี่เลยครับ ห้าสิบ เอ็กซ์ พี เลยนะครับ นี่เก็บสองทีก็ได้ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี เลยนะ นี่ถ้าสมมติว่าเราเก็บได้ถึง สองพัน เอ็กซ์ พี เราก็จะเพิ่มเวลของเราได้นั่นเองครับนี่ก็คือเก็บแป๊บเดียวเนาะน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ครั้งนะถ้าเราเก็บ ยี่สิบ ครั้งเวลของเรามันก็ขึ้นแล้วนะครับนี่สำหรับงานนี้นะครับถือว่าเป็นการอัพ เอ็กซ์ พี ได้ดีมากๆเลยนะครับและกระดูกผีพวกนี้เอาไปขายก็ได้ด้วยนะครับได้ทั้งตังค์ได้ทั้ง เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับนี่เลย ห้าสิบ เอ็กซ์ พี เลยนะเออถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะและงานในเซิร์ฟนี้ก็มีให้เล่นเพียบเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่งานเก็บมะพร้าวนั่นเองครับเป็นต้นมะพร้าวยักษ์เลยก็ว่าได้นะครับนี่เลยตอนที่เราเก็บนะครับเราก็จะเต้นแบบนี้ด้วยนะครับนี่เพื่อนของเราเต้นอยู่นะครับเอวพิ้วสุดๆไปเลยทีเดียวเชียว <laughs> เดี๋ยวเรามาพิ้วกับเขาหน่อยแล้วกันนะครับนี่กดเลยปุ๊บเขาให้นี่ถ้าเต้นในตำนานนะครับเซิร์ฟนี้ก็มาตรงนี้ได้นะครับแสงตะวันยามเย็นนะครับสวยดีนะแล้วก็การเก็บนะเก็บแป๊บเดียวนะครับห้าวิป่ะเมื่อกี้เนาะน่าจะประมาณนั้นนะครับเก็บเร็วนะครับทันใจวัยรุ่นนะเซิร์ฟนี้ก็ลองมาเล่นได้นะครับ map สวยๆนะครับแล้วก็จะมีกรงด้วยนะครับนี่มีกรงใหญ่ๆนะครับเป็นเขตแดนของการเก็บมะพร้าวนะครับก็ลองมาดูได้นะครับ map สวยนะและตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเบลในเซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเลเบลนะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับจะมีอาวุธให้เช่าไปตีเล่นได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมจะเอาไม้เบสบอลนะนี่เลยเช่าฟรีไม่เสียตังค์นะครับแล้วทีนี้เราก็เอาไปบวกกับเพื่อนได้เลยนะครับนี่เลยนี่มาตีกับเพื่อนแล้วกันนะเอาเพื่อนไปไหนเนี่ย เพื่อนไปไหนนี่เราก็มาตีกับเพื่อนแล้วกันนะนี่เรามาตี และถ้าสมมติว่าเราตายนะครับแน่นอนว่ามันเกิดเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเลเบลนั่นเองครับนี่เลเบลพื้นที่สีแดงนะครับนี่ตีเข้าไป อ้าวตายเฉยเลยนี่เดี๋ยวมาดูครับว่าเกิดนานไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เกิดนานไหมเนี่ยเอาเกิดเลยว่ะเกิดแบบทันทีเลยนะครับไม่นับเวลาเลยครับหลังจากที่เราเกิดมาแล้วนะครับในเซิร์ฟนี้นะครับอาวุธของเราจะหายไปนะเราต้องวิ่งมาเอาอาวุธใหม่นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะกด N แล้วก็เลือกเอาอะไรดีเอาคันตนะแล้วกันนะนี่คันตนะน่าจะโหดสุดนี่มาครับนี่มามา ชึบเอาไว้ชึบ ชึบชึบว่าไม่โดนชึบไม่โดนชึบเอาไม่โดนให้มันหลบเก่งเลยเนี่ยและจุดต่อไปในเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นจุด craft อาวุธนั่นเองครับก็จะมีจุด craft ใบกันแตกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีจุด craft อาวุธตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับแจ๋วมากๆนะครับเปอร์เซ็นต์ในการ craft อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ก็ถือว่า craft ทีเดียวติดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่ต้องหัวร้อนอีกต่อไปนะครับส่วนใบกันแตกพวกนี้นะครับเอาไว้อัพเลเวลของอาวุธนั่นเองครับถ้าเราอยากจะอัพเลเวลเป็นเลเวลสอง สาม สี่นะครับมันต้องมีใบกันแตกด้วยนะครับเพราะว่าการอัพอาวุธมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการแตกด้วยนั่นเองครับและในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีระบบอีกมากมายที่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้ลองเข้ามาเล่นดูได้แล้วกันนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม